วิธีภาวนาก็คือวิธีสังเกตตัวเองนั่นแหละ คือสังเกตจิตที่มีนิสัยลุกลี้เหมือนถูกไฟหรือน้ำร้อนลวก ไม่อยู่เป็นปกติ ด้วยสติตามระลึกความรู้ความเคลื่อนไหวของจิต โดยมีบทธรรมหนึ่งนะที่เป็นคำบริกรรม เพื่อเป็นยารักษาจิตให้อยู่ทรงตัว อยู่ได้ความสงบสุขในขณะภาวนา ตามนิยมใช้กันมากและได้ผลดีขึ้น อานาปานสติ พุทโธบ้าง ธัมโมบ้าง สังโฆบ้าง ใช้บริกรรมเฉพาะบทใดบทหนึ่งบ้าง พยายามบังคับใจให้อยู่กับอารมณ์แห่งธรรม บทธรรมที่จะนำมาบริกรรมขณะที่ภาวนาใจ ใจที่อาศัยบทธรรมอันเป็นอารมณ์ที่ให้คุณ ไม่เป็นภัยแก่จิตใจ มันย่อมจะเกิดขึ้นความสงบสุขขึ้นมาในขณะนั้น ที่เรียกว่าจิตสงบ หรือจิตรวม เป็นสมาธิ คือความมั่นคงต่อตัวเอง ไม่อาศัยธรรมใดธรรมหนึ่ง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในเวลานั้น เพราะจิตที่มีกำลังดำรงตนอยู่โดยอิสระนั้น คำว่าบริกรรมที่เคยนำมากำกับใจนั้น ก็ระงับกันไปชั่วขณะที่จิตปล่อยอารมณ์เข้าพักสงบตัว มันก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อการถอยออกมา ถ้ามีเวลาทำต่อไป ก็นำคำบริกรรมที่เคยกำกับมาบริกรรมต่อไป พยายามทำอย่างนี้เสมอด้วยความใฝ่ใจไม่ลดความเพียร จิตที่เคยทำบาปหอบทุกข์อยู่เสมอ ก็จะคอยรู้สึกตัวและปล่อยวางไปเป็นลำดับ และมีความสนใจหนักแน่นในหน้าที่ของตนเป็นประจำ ไม่ถูกบังคับ ถูไถเหมือนขึ้นเริ่มแรก ซึ่งเป็นการกำลังฝึก จิตที่สงบตัวลงเป็นสมาธินั้น มันเป็นจิตที่มีความสุขเย็นใจ และจำไม่ลืม ถ้าได้ปรากฏขึ้นเพียงครั้งเดียว ย่อมเป็นเครื่องปลุกใจให้ตื่นตัวและตื่นใจได้อย่างน่าปราด หากไม่ปรากฏอีกในวาระ ต่อไปนั้น ทั้งที่ภาวนาอยู่ที่ใจมันจะเกิดความเสียดายอย่างบอกไม่ถูก อารมณ์แห่งติดความติดใจนั้น และความเสียดายในจิต มันจะฝังใจไปนานมาก นอกจากจิตจะเจริญก้าวหน้าขึ้นสู่ความสงบอันเป็นละเอียด มันจะเป็นลำดับเท่านั้น จิตถึงจะลืม และเพลินในธรรมขั้นสูงเรื่อยไป ไม่มาเกี่ยวข้องเสียดายจิตและความสงบที่เคยผ่านมา ท่านผู้ฟังอาจจะรู้สึกเหงาหงอยน้อยใจและอ่อนเพลีย ไปทั้งร่างกายและจิตใจ ว่าตนมีวาสนาน้อยทำไม่ไหว เพราะคิดว่ากิจการยุ่งยากทั้งภายในบ้านและนอกบ้านตลอด งานสังคมต่างๆ ลูกหลานก็มีหลายคนล้วนแต่ต้องเป็นธุระในการเลี้ยงดู จะมัวมานั่งหลับตาภาวนาอยู่เห็นจะไม่ทันอยู่ทันกินกับโลกเขา ต้องอดตายแน่ๆ แล้วทำให้เกิดความอินละอาใจ ไม่อยากกระทำประโยชน์ที่ควรไปเลยผ่านไป ความคิดเช่นนั้นเป็นความคิดที่เคยฝังนิสัยมาดั้งเดิม ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นสันดานตั้งแต่เดิม และอาจเป็นความคิดที่เคยกีดกันทางเดินเพื่อการระบายคลายทุกทางใจ ถ้าไม่พยายามคิดแก้ไข เสียแต่บัดนี้เป็นต้นไป แท้จริงการภาวนาคือการแก้ความยุ่งยากและความลำบากทางใจทุกประเภทนะ ที่เคยภาวนาอันหนักหน่วงมานานให้เบาลง และหมดสิ้นไป เหมือนอุบายอื่นๆ ที่เราเคยนำมาแก้ไขไล่ทุกข์ออก จากตัวเหมือนที่โลก ทำกันมานั่นเอง เช่นเวลาร้อนต้องแก้ไขด้วยวิธีอาบน้ำ เวลาหนาว ต้องแก้ไขด้วยวิธีห่มผ้าหรือผิงไฟ หรือด้วยวิธีอื่นๆ เวลาหิวกระหาย แก้ด้วยวิธีการรับประทานและดื่ม เวลาเป็นไข้ก็แก้ด้วยวิธีรับประทานยา หรือฉีดยาที่จะรักษาโรคให้สงบและหายไป ซึ่งล้วนเป็นวิธีที่โลกเคยทำมาตลอดถึงปัจจุบัน โดยไม่มีการผลัดเปลี่ยนเวลา ว่ายังยุ่งยากยังลำบากยังขัดสนจนใจ ทุกชาติชั้นวรรณะจำต้องปฏิบัติกันทั่วโลก แม้แต่สัตว์ก็ยังต้องอาศัยเยียวยารักษาตัว ดังที่เราเห็นเขาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เพื่อผ่อนคลายระบายความทุกข์ไปวันๆนั่นเอง พอยังชีวิตให้เป็นไปตลอดกาลของเขาล้วนเป็นวิธีแก้ไขและรักษา การอบรมจิตใจด้วยการภาวนาก็เป็นวิธีหนึ่งแห่งการรักษาตัว วิธีนี้มันจะยิ่งเป็นการทำงานที่ควรสนใจเป็นพิเศษเป็นอย่างมาก เพราะเป็นวิธีที่เกี่ยวกับจิตใจผู้เป็นหัวหน้างานทุกด้านโดยตรง งานอะไรเรื่องอะไรมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัว จิตจำต้องเป็นการตัวอย่าง แยกแยะไม่ออก ที่จะต้องเข้ารับภาระแบกหามโดยไม่คำนึงถึงความหนักเบา และชนิดของงานนั้นแต่ละชนิดนั้นจะพอยกไหวไหม แต่จิตต้องเข้ารับภาระทันที ดีหรือชั่วผิดหรือถูกไม่คอยสนใจคิด แม้นงานเรื่องจะหนักเบาเศร้าโศกเพียงใด ซึ่งบางเรื่องแทบจะคว้าเอาชีวิตไปด้วยในขณะนั้น แม้นชีวิตแม้นเช่นนั้น ใจยังกล้าเอาตัวไปเสี่ยงและแบกหามจนได้ โดยไม่คำนึงว่าจะตายหรือเปล่า มิหนำยังหอบเอาเรื่องมาคิด เป็นการบ้านอยู่อีก จนแทบนอนไม่หลับ รับประทานไม่ได้ ก็ยังมีบางครั้งคำว่าหนักเกินไปยกไม่ไหว เพราะเกินกำลัง และต้านทานของเราเนะ่ะมันไม่มี มันมีแต่เราสู้เอาท่าเดียว งานทางกายยังพอมีเวลาพัก และยังรู้สึกประมาณว่าควรหรือไม่ควร แก่กำลังของตนเพียงใด ส่วนงานทางใจนั้นมันไม่มีวันเวลาได้พักผ่อนเอาเลยนะ จะมีพักอยู่บ้างเล็กน้อยก็ขนาดหลับเท่านั้นแหละ แม้นเช่นนั้นจิตเราอุตส่าห์ทำงานด้วยการละเมอเพ้อฝันไปต่อ และไม่รู้จักประมาณว่าเรื่องต่างๆนั้นมันควรหรือไม่ควรแก่กำลังใจเพียงใด เมื่อเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ทราบแต่เพียงคำว่าทุกข์เหลือเกิน แต่ไม่ทราบว่าทุกข์เพราะงานหนักหรือเรื่องเผ็ดร้อนหรือกำลังใจที่สู้ไม่ไหว จึงควรให้นามว่า จิตคือนักต่อสู้ เพราะดีก็สู้ ชั่วก็สู้ สู้จนไม่รู้จักหยุดอย่างไตร่ตรอง